โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองคราฟเกราะไอ้ที่เป็นแสงสวยๆกันดูที่ว่าจะได้เปล่าโอเคขั้นตอนแรกเลยเข้าเว็บก่อนเลยคำนวณก่อนว่าต้องใช้ส่วนผสมอะไรบ้าง อาจจะใช้อันนี้11อันก็ ใช้ ลูกตาหรือเปล่าลูกตาจะเพิ่ม damage ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ลองใส่ไปก่อน อันนี้เหมือนจะได้อยู่ที่ โอ้ 47% แต่ก็มีโอกาสเกลือที่ไปออกตัวนี้ด้วยทุกคนนะ อาจจะต้องเพิ่มอีกหนึ่งอันหรือเปล่าให้มันออก 50% แต่อาจจะได้เกาะก็ได้ใครจะไปรู้โอเคเดี๋ยวเราลองไป craft กันดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่าโอเคไหมทุกคนมาเดี๋ยวเราลอง craft จริงเลยเนาะ ขั้นตอนแรกก็สายที่เราหามาเลยด้วยความยากลำบากโอเคมันจะเปิด AFK นะ โอเค อันนี้คือขุดมาสดๆถ้า AFK คงได้เยอะกว่านี้โอเคต่อไปก็ใส่ บางคนเขาก็ใส่ตัวนี้ไปเพื่อจะมีออกสะท้อนใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นตัวคูณมันน้อยไงเราก็เลยไม่ใส่ เราจะใส่ mithril แล้วกัน ที่อยู่นี่ ไปใส่ไป11เลยแล้วกัน11เลยแล้วก็ใส่ลูกตาด้วยลูกตาก็บอกว่าเพิ่ม damage ได้แต่ว่าลูกตาจริง ไม่ค่อยดีนักโอเคเดี๋ยวรู้กันที่ว่าได้เกาะหรือเปล่านะทุกคนไปลุ้นกันนะโอเค3 2 1เกาะไหมโอ้ยได้เกาะโอ้โหเกาะตัวใหญ่ด้วยงั้นต้องตั้งใจตีบวกแล้วเพราะว่าไม่ได้เติม game pass เพิ่มเปอร์เซ็นต์ เว้ยโอ้โห ต้อง perfect ตลอดนะต้อง perfect ตลอดโอ้ยทุกคนตื่นเต้นเหลือเกิน ต้อง perfect ตลอดปึ๊บ โอ้ยต้องเขียวพอเขียวปุ๊บค่อยกดตีเขียวปุ๊บค่อยตีเขียวปุ๊บตีเขียวปุ๊บตี แล้วบางทีเราตี perfect ก็จริงนะแต่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้100ทุกคนพี่ก็งงเหมือนกันดูซิว่าจะได้ 100% หรือเปล่า โอ้ยได้ 100% ทุกคน masterwork ทุกคนออกมาอยู่ที่ ป้องกันอยู่ที่202แล้วทุกคน ราคาอยู่ที่ 6,500 โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปดูซิว่า เกาะมันเจ๋งเป้งหรือเปล่าทุกคนไปดูซิเดี๋ยวเราไปตีบวกกันต่อด้วย นี่กระดานตีบวกนั่นเอง นี่คืออันเก่าที่เราคาไว้เป็นกางเกงนะ อันนี้ก็จะเป็นอันใหม่หาก่อนนี่อันใหม่เลยใส่เลย ยังไง ตีบวกไปเลยทุกคนโอ้ค่าบวกครั้งแรก300เลยนะ ดูซิว่าบวกได้ถึงเวลเท่าไหร่ บวก4บวก5โอ้โหไม่ติดบวก6 6ก็จะมี2สล็อตนะทุกคนค่อนข้างเลย2สล็อต มาดูเตาตอนนี้ตังเหลือ300,000แล้วติดแล้วทุกคน สามารถบวก7ได้หรือเปล่าเฮ้ยเขาบอกว่าบวก7ได้ด้วยนะจริงหรือเปล่าลองเลย โอ้โหบวก7แตกทุกคน7ดิไม่ติดทุกคน โอ้โหแหกรัวๆเฮ้ยทุกคนพอแค่นี้ไหมหรือไปต่อโอกาสมันกี่เปอร์เซ็นต์เอง อยากบอก 30% ถ้าติดก็คือป้องกันเยอะขึ้น โอ้โหแตกอะทุกคนโอ้โหรัวลงรัวเลย ไปเจ็ดติดไม่ติดทุกคน คือตังเราเริ่มจะหมดแล้วทุกคน โอเคติดแล้วทุกคนต่อไปบวกไม่ได้นะขั้นที่8มันบวกไม่ได้ก็ตอนนี้ได้อยู่ที่270นะทุกคน ก่อนนี้ก็จะมีเขาเรียกว่า move speed มาให้เราด้วยนั่นเองครับทุกคน ก็ถือว่าดีนะแต่ลองใส่แบบเปิดให้ดูอะ ใส่เผ่านี้มันจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะทุกคน เพราะมันตัวใหญ่ เดี๋ยวเราใส่แล้วเปิดชุดเลยนี่ไง รู้สึกว่าเหมือนจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วนะ ได้วิ่งเร็วขึ้นแล้ว เฮ้ยมันมีแสงด้วยทุกคน แสงมันสว่างด้วยทุกคนเห็นไหมเท่ไหม แล้วอยู่กับน้องมิสเตอร์โทมันจะมีขาวด้วยไงมีขนที่ขาด้วยนะ เท่ไหมทุกคน ต่อไปนี้ก็เหลือขาอีกแค่ส่วนเดียวทุกคนพี่ยังขาดอีกส่วนหนึ่งก็คือหมวก หมวกขาดอีกส่วนหนึ่งหมวกก็จะขาดวัตถุดิบง่ายหน่อย พี่จะไปเอา rune ออกจากไอ้เกาะเก่าก่อนโอเคจะไปเอา rune ออกก่อน ว่า rune เก่าคือ rune ไอ้นี่ ถ้าใครชอบวิ่งเร็วก็ใส่วิ่งเร็วไปเลย คือ rune เก่าจะออกก่อนเก่ามิก็จะมี สะท้อน damage 6% แล้วก็มี dash ไกลโอเค เอาออก ก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเช่นเดียวกันสองอันเลย แต่บางคนเขาเล่น berserk นะ berserk เวลาเลือดต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะมันก็จะทำงานนะก็คือจะวิ่งเร็วกว่านี้อีกแล้วก็ มันจะวิ่งเร็วแล้วก็ตีแรงด้วยนะไอ้พวก berserk เนี่ยตัวนี้เห็นไหมที่โชว์เนี่ยเปอร์เซ็นต์โลตันที่เห็นอยู่ที่ 26% นะเขาบอกว่า berserk จะอยู่ 6 วินะแล้วก็เลือดต่ำกว่า 35 นะทุกคนแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะพี่ก็จะเน้นไปทางเป็นสายกระโดดไกลไป เพราะชอบกระโดดไกลๆไงเท่กว่าอันนี้ก็เป็น reflect ตันนะแต่ว่าออฟรองมันไม่มีอีกอันอีกแถวไงก็เลยว่าจะไม่ใส่ นี่อะไรนี่กระโดด12โอเคใส่อันนี้แล้วกัน เป็น24มันมีดีกว่านี้ไหมจะหาก่อนนะ จริงๆใส่เป็นออฟวิ่งเลยก็ได้ตรงนี้คือวิ่งนะไอ้ swiftness เนี่ยต้องหา roll ที่มันเป็น 10% นะทุกคนถ้าไม่ได้ก็ใส่แบบนี้ไปใน 9% ก็ได้ทุกคนแล้วแต่ชอบนะแต่ส่วนตัวพี่ชอบใช้ dash กระโดดมากกว่าโอเคต่อไปก็จะหาเรื่อยๆเลยมีหรือเปล่า ไม่มีเลยทุกคนมีแต่เพิ่มระยะการกลิ้งนะผมไม่ค่อยดีนะเพิ่มระยะการกลิ้งมันกดหยุดไม่ได้ไง โอเคตอนนี้ก็มีเกาะมี damage ด้วยแล้วก็ลบเลือดแล้วก็หักติดหักลบกับไอ้นี่ไปหักลบกับเม็ดทิวไปแต่ถ้าใครเป็นสายสะท้อนเล่น undead ใช่ไหมก็จะอาจจะใส่ obsidian ไป2เม็ด obsidian ไปด้วยแล้วก็ใส่เม็ดทิวด้วยเพิ่มให้มันแบบบวกเลือด 45% ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะซอมบี้มันเป็นสายเอ๊ะไม่ใช่ซอมบี้ดิ undead ป่ะ ไอ้ที่เป็นกระดูกอะทุกคนกระดูกไม่รู้ซอมบี้หรือ undead นะมันไอ้นี่ทุกคนมันสามารถสะท้อน damage ได้ด้วยนะโอเคจำไม่ได้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราลองไปวิ่งกระโดดดูนะว่ามันเร็วแค่ dash เร็วแค่ไหนนะ dash เร็วมากมันจะกระโดดได้ทุกคนเห็นไหมเนี่ย นี่ไหมทุกคน นะโดดขึ้นที่สูงได้ด้วยนะเห็นปะ แล้วถ้าเป็นกอบลินนะทุกคนมันจะวิ่งเร็วกว่านี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนกอบลินให้ดู กอบลินมันค่อนข้างที่จะ พุ่งเร็วกว่า เพราะว่ามันตัวเบาไงทุกคนเดี๋ยวเราใส่กอบลินเลยนี่ แค่เป็นกอบลินน้อยหรือเปล่านี่ดูกอบลินนะเห็นไหมวิ่งเร็วกว่าด้วยทุกคน ที่จะกระโดดให้ดู ถ้าขาดอีกอย่างนึงนะขาดไอ้นี่ ขาดหมวก เนี่ยเห็นไหมเป็นกอบลินมันจะกระโดดขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยเนี่ยมันจะพิ้วมากดูนะ เห็นป่ะ เนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะพิ้วกอบลินนะ คือเซ็ตเกาะแสงที่พี่ทำไว้เกาะแสงที่มี damage นะทุกคนแต่กอบลินพี่ไม่ชอบอย่างนึงคือจมูกยาวๆของมันกับหูที่ไม่ใช่เหมือนหูเอลอะทุกคน มา เดี๋ยวมาลองทดสอบเกาะสิว่าเกาะจะมีประสิทธิภาพแค่ไหน นะแต่อันนี้เกาะ ไหม เรา burn เลือดไม่แรงนะเพราะว่าเราไอ้นี่ เพราะเราไม่ได้ทำเกาะ burn เลือดไงเกาะไม่ได้ทำสายสะท้อนเป็นเกาะ damage แทน เพราะว่าไอหินตัวเนี้ยทุกคน หินตัวที่มัน burn เลือดแต่มันทำจากอันนี้ไงแล้วหินมันคูณแค่3เอง อาจจะเป็นถ้าพูดสายแบบสะท้อนเขาก็จะใส่เป็น Demonite แล้วก็อาจจะเป็นไอตัวนี้ แล้วก็อาจจะเป็นตัวนี้ทุกคนถ้าเป็นแบบสายสะท้อนจ๋านะก็จะเป็น Demonite Mithril แล้วก็ยูเรเนียม ถ้าแบบเอาสะท้อนแน่นๆเอาแบบไม่ต้องแบบถึกนะก็จะเป็น Demonite ยูเรเนียม obsidian แล้วก็สถานะของไอเนี่ยทุกคนไอที่เขาบอกว่าสะท้อนไอสะท้อน 5% burn damage รอบตัวมันใส่ทับซ้อนไม่ได้นะเราก็ทำไปส่วนเดียวเลยส่วนเกาะอื่นๆก็ใส่เป็นอันนี้ไปเลย Demonite Dark Knight แล้วก็อาจจะเป็น Mithril ก็ได้แล้วแต่ถ้าอยากให้แบบวิ่งเร็วเดินเร็วถึกๆก็จะเป็นสองอันนี้ทุกคนเนี่ย หรือถ้าอยากเอาแบบกันหนาๆเลยก็ทำอันเดียวไปเลยคือเกาะเจ้าเกาะ Dark อะเกาะ Dark ต้องหา33ชิ้นนะมันก็ไม่คุ้มจะเกาะ Dark มันก็มี แค่ป้องกันกับหลบหลีกมันมีแค่ค่าป้องกันใช่ไหมกับ buff ไอเนี่ย buff เขาเรียกว่า buff อยากจะให้ดูว่ามันคือ buff อะไรเดี๋ยวจะเปิดตรงนี้แล้วกันเปิดเว็บดีกว่าเพื่อความ ข้อมูลนะข้อมูลแบบเนี่ยมันจะบอกเลยว่ามันบวกอะไรของแต่ถ้าเป็น Dark อย่างเดียว Dark มันจะบวกแค่ 15% หลบหลีกไง dodge สามารถ dodge ได้แต่เนี่ยถ้าเราใส่ Dark ใช่ไหมก็จะป้องกันอยู่ที่315นะถ้าเราได้เกาะไอตัว Dark Knight นะทุกคนนะคือถึกที่สุดในเกมแล้วแต่ว่ามันจะไม่มีค่าป้องกันไม่มีเลือดเอ้ยไม่ใช่ว่ามันจะมี op อื่นอะไรประมาณนี้ ถ้าจะทำสายแท้งก็พี่แนะนำก็เป็นตรงนี้ตัวนี้ได้หลบด้วยได้หลบด้วยแล้วก็ได้อันนี้คือสะท้อนนะอันนี้สะท้อนจริงๆเลยเป็นไฟนะเขาบอกว่าเป็นไฟ burn นะ คือ burn enemy คือ burn ศัตรู 25% when ที่เราโดน taken คือโจมตีคือเกาะสะท้อนนั่นเองครับทุกคน ส่วนหนึ่งอาจจะใส่อันนี้ไปเพื่อให้มัน combo กับไอตัว AOE 5% นะต่อ max เลือด นี่อาจจะใส่ไปเซตหนึ่งส่วนไหนก็ได้แล้วแต่ ส่วนนี้ใส่แค่อันเดียวพอแล้วก็เอาออกได้เลยแล้วก็ไปใส่พวกอันนี้แทนบิทิลดีกว่า มันจะได้ค่าป้องกันที่สูงกว่านั่นเองนะทุกคน หรืออาจจะ อยากได้ค่าป้องกันสูงกว่านี้ไม่เอาเลือดก็อาจจะใส่เป็นอย่างนี้ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหม ก็ใส่ให้มันครบตามจำนวน จนได้เกาะคือเท่าไหร่ ประมาณ17 เมตร และค่าป้องกัน290ด้วยนี่คือเกราะสะท้อนหนาเตอะนะแต่ถ้าอยากได้แบบ เอาแบบประหยัดประหยัดก็อย่างละ11อย่างที่พี่เคยใส่แล้วก็ใส่อันนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนอื่นนะในหมวกในกางเกงนะใส่อย่างนี้ก็ได้แต่เซตนี้จะวิ่งไม่เร็วนะมันจะวิ่งช้าเพราะว่าถ้าอยากวิ่งเร็วก็ต้องมีเซตนี้เซตเดียว เพราะว่าเซตนี้จะได้ off วิ่งเร็วเห็นไหมโบนัส speed นะ ถ้าอยากแบบวิ่งเร็วนะเอานี้เลยแนะนำอันนี้เลยอะไรประมาณนี้ นะมันจะพิวเป็นกอบลิน เขาก็ถามเราแล้วว่าทำไมส่องแสงได้ นี่ไงเราใช้แร่อันนี้ ไรอะไรนะไร ไม่ถูกเขาไปรอ วิ่งเร็วมากเลยโดน ไงเพราะตรงนี้เขาคือนี่คือจุดที่เขาฟาร์มแร่ไร้กันทุกคนนะตรงนี้เลย AFK ตรงนี้นะสำหรับใครที่อยากจะมาหานะก็มาหาตรงนี้ได้ อย่างมันเดิมมาพี่ก็ใช้สูตรเปิดดูแร่ครึ่งหนึ่งเหมือนเขาเหมือนกันก็คือการตีไปก่อน จนแบบเลือดเหลือครึ่งหนึ่งของมันอ่ะทุกคนจำได้ใช่ไหม ใช่ตีไปเลย ให้มันหินแตกมันก็จะโผล่หินออกมา ครึ่งหนึ่งของมันเท่าไหร่ 1,400 1,300 นี่ไงถ้ามันโผล่มาแล้วมีนิ้วโป้งอ่ะนิ้วโป้งงอกอ่ะในรูปมันจะเป็นแร่นิ้วโป้งเห็นไหมเนี่ยมีนิ้วโป้งงอก3 นิ้วเห็นไหม แล้วก็เอาเลยถ้าไม่มีก็ปล่อยมันไปนะไม่ต้องไปสนใจนะเราปล่อยไปเลยนะ อะไรประมาณนี้เฮ้ยเขาไม่ได้ตีอยู่ ไม่ได้ตีเราก็เป็นของเราเลยจังหวะนี้ นะ ก่อนนี้ก็จะเพิ่มความถึกด้วยแล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะ มาดูกันจะได้แร่นิ้วโป้งหรือเปล่า ธรรมดาก็ต้องมานั่งฟาร์มเพราะวันนี้พี่ไม่ได้กด lucky ไม่ได้กดเพิ่มความเร็วในการโจมตี เหมือนจะไม่ได้แร่นิ้วโป้งนะทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ค่อย AFK ฟาร์มสำหรับใครที่อยากเล่นกับพี่ก็สามารถมาเล่นใน stream ใน TikTok ได้นะ ส่วนมากพี่จะลงคลิปในไอยูทูบนั่นเองโอเคนะทุกคน ดูดิ โอ้ยเหมือนจะแรงขึ้นด้วยนะเนี่ย แรงขึ้นนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราลองใส่เป็น มีดใส่มีดที่เรา craft มา มีดที่แรงที่สุดตอนนี้ของเรา มีหรือเปล่าสิคือตัวนี้ มีดระเบิด เพราะมันเหมาะกับเล่นกอบลิน ยังไงทุกคนเห็นไหมแล้วก็ถ้าอยากให้มันฟันเร็วกว่านี้เราก็ต้องใส่ off ให้มันเป็นตรงนี้ achievement ให้มันเป็น attack speed เดี๋ยวเราไปลองฟันดู ยังไงมันจะเหมาะกับกอบลิน แต่พี่ยังรู้สึกว่า คาตานะดีกว่านะ คาตานะ work กว่าเพราะมันระยะมันไกลกว่าด้วยนะทุกคนเดี๋ยวอนาคตอาจจะ craft คาตานะมาใช้นะทุกคน แต่อาจจะ craft คาตานะเพราะว่าคาตานะตอนนี้ยังเป็น demo อยู่เลยอาจจะ craft เป็นดาบ dark นะทุกคนนะโอเคนะสำหรับวันนี้ขอตัว ลาทุกคนไปก่อนนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย นะทุกคนบ๊ายบาย ใครอยากให้เราพาฟาร์มหรือพาตีมอนก็บอกได้ได้แต่ช่วยตีช่วยทำ quest ได้ นะ เจิบเจิบไงเราเล่นเซตนี้คือมันจะวิ่งเร็วมันวิ่งสนุกอะทุกคน นะสำหรับคนที่ไม่ได้อาชีพ demon หรือ angel แบบพี่พี่ก็จะใช้เซตนี้ เพราะเซตนี้มันวิ่งสนุกไงเห็นปะ กระโดดมีกอบลินเพิ่มกระโดดได้ด้วยตัว ที่ไหมทุกคน มันสามารถกระโดดแบบขึ้นที่สูงอย่างนี้ได้เลยเท่ไหมแต่เขาก็บอกว่าเท่นะ กระโดดขึ้นที่สูงได้เลยอ่ะแบบโคตรเท่เลย เอาไปแกล้งเพื่อนยังได้เลยเพื่อนแข่งกันกระโดดไหม อะไรประมาณนี้นะทุกคน อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป โอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆ